ครับที่จังหวัดสุโขทัยมีการตรวจติดตามราคาสินค้านะครับ พร้อมกับดูเรื่องของมาตรการ ปราบแล้วก็ดูแลโควิด -19 ครับ นายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับพาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตลาดสดภายในเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี ตรวจติดตามราคาสินค้าโดยเฉพาะเนื้อสุกรชำแหละที่มีราคาสูงขึ้น เพื่อความเป็นธรรมแก่ผู้บริโภคจำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละ ซึ่งในขณะนี้เองพ่อค้าแม่ขายนะครับก็บอกว่าราคาสุกรชำแหละมีราคาสูงขึ้นพ่อค้าแม่ค้าก็รับผลกระทบเช่นเดียวกัน เนื่องจากจำนวนคนซื้อก็ลดลงด้วย ส่งผลให้รายได้จากการจำหน่ายลงกว่าเดิมกว่า 50% เลยทีเดียวนะฮะ
ครับผมก็จำเป็นที่ต้องลดปริมาณการจำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละลงจากเดิมนะครับโดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเนี่ยก็ได้ขอความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้าให้จำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละในราคายุติธรรมและติดป้ายราคาสินค้าอย่างชัดเจนพร้อมเน้นย้ำให้พ่อค้าแม่ค้าผู้บริโภคต้องดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างจริงจังและต่อเนื่องนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ในพื้นที่ เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยให้มากขึ้นเพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสุโขทัยด้วยนะครับ